มีอุปกรณ์กลางแจ้งอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ที่พวกเรา ThailandOutdoor ทุกคนใช้เหมือนกันหมด แล้วก็มีน้อยชิ้นมากเลยที่มันสามารถจะทนทานการใช้งานพวกเราได้มาเกิน 10 ปี ตั้งแต่เริ่มมี ThailandOutdoor เลยล่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือนี่ครับ เก้าอี้ Coleman Patio Sling Chair ที่บอกได้เลยว่าพวกเราทุกคนใช้เหมือนกันหมด แล้วมันก็เป็นเก้าอี้ที่ทนมาก อย่างตัวของผมเนี่ยใช้มาตั้งแต่เราเปิดร้านเพิ่งผ่านมา 13 ปีแล้วนะครับ ก็ทนมากเลย มันเก็บได้เล็กนะครับ ใส่รถมาไม่เกะกะ มันยาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่เกะกะ มีถุงใส่มาให้เสร็จนะแล้วก็กางง่ายครับ มาถึงก็กางออกแค่นี้เอง <coughs> จุดเด่นของมันก็คือมันนั่งสบายนะครับ แข็งแรงมากนะครับ นั่งสบายชนิดที่ว่าหลายๆครั้งเลยพวกเราหลับกันอยู่บนเก้าอี้นี้นะครับ อาจจะไปชายทะเลตกปลากันใช้ชายหาดก็หลับ นั่งชมวิวอยู่บนเขาก็หลับนะครับ เพราะมันสามารถจะนอนพิงด้านหลังนี้ได้สบายมากนะครับ ตัววัสดุผ้าของมันเนี่ยก็เป็นไนล่อนถักนะครับ ซึ่งมีรูพรุนทำให้มันเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ เราไปนั่งชายทะเลหรือนั่งที่ไหนอากาศร้อนมันก็ไม่ร้อนลมผ่านได้สบายนะครับ ทนทานมาก ไม่ต้องกลัวมันจะขาดจะปริจะเปื่อยนะครับ ทนจริงๆ เวลาเปียกน้ำนะครับ ตั้งไว้ในแคมป์น้ำค้างเกาะฝนตก เอาผ้าลูบเช็ดแป๊บเดียวก็แห้งไม่เหมือนเก้าอี้ที่เป็นผ้าทั้งหลายนะครับ โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงทนทานมากเป็นอลูมิเนียม แข็งแรงทั้งตัวเลยนะครับ ไม่พังนะครับ ไม่พังง่ายๆ พวกผมใช้กันมา10 ปีมันยังไม่พังมีที่วางแก้วไวน์ด้านข้างนี้นะครับ วางแก้ว มันเหมาะสำหรับแก้วไวน์ที่สุดนะครับ อยู่ตรงนี้พอดี เป็นเก้าอี้ที่พวกเราใช้กันทุกคนครับ แล้วก็ควรจะมีติดรถไว้ ผมเองเนี่ยมีติดรถไว้เสมอ เพราะมันแม้มันจะยาวหน่อยแต่มันลงท้ายรถพอดี แล้วก็ไม่กินที่เลย หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะนั่งตรงไหนก็นั่ง Patio Sling Chair ต้องมีไว้ครับ อันนี้ของดีจริงๆ